เปิดประวัติไฮโซแพทอดีตรัก สิบห้า ปีแมทภีรนีย์รวยขนาดไหน สำหรับดราม่านางเอกสาวแมทภีรนีย์กับไฮโซหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์โดยหลังจากที่ทั้งคู่นั้นคบหาดูใจกันมานานพอสมควร และหากย้อนอดีตความรักของทางด้านสาวแมทภีรนีย์นั้น ก็เคยคบกับหนุ่มไฮโซแพททวีรัตน์อมาตยกุล หนุ่มหล่อไฮโซ โดยโปรไฟล์ก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงทายาทกิจการหมื่นล้านเลยทีเดียว ขณะเดียวกันความรักของคู่นี้หากย้อนกลับไปก็ทำให้หลายคนตกใจอย่างมาก เพราะว่าทางด้านสาวแมทนั้น หลังจากออกมายอมรับว่าเลิกลากับแฟนหนุ่มไฮโซแพท หลังทั้งคู่คบหากันมานานกว่า สิบสี่ถึงสิบห้า ปี ซึ่งหนุ่มแพทคนนี้แมทก็ได้คบมาตั้งแต่เป็นเด็ก เป็นทั้งรักแรกและรักเดียวของเธอตั้งแต่อายุ สิบสี่โดยแมทได้ให้สัมภาษณ์ในงานใหญ่ว่าเสียดายเวลาที่คบกันมาไหมก็ไม่เสียดายค่ะ แมทไม่อยากลงรายละเอียด ตอนนี้เข้มแข็งมาก พยายามไปเจอเพื่อนๆ ในทุกกิจกรรมที่ไปได้ เวลาว่างไปไหนก็ไปหมดเลย ซึ่งก็บอกว่าตอนนี้ความรู้สึกยังชาๆอื่นๆอยู่ ไม่เคยไม่มีเขามา สิบสี่ ปี จนสุดท้ายนั้นก็ได้มีการเลิกลาดังกล่าวค่ะ